สวัสดีครับน้องกับผมสำหรับวันนี้ครับ เราจะมาเล่นกันต่อครับกับลูกเล่นของ Planet System นะครับ โดยที่เราจะนำนี่ครับ Core Gundam 2 G-3 Color นะครับ แล้วก็ Jupiter Armor ครับ ทั้ง 2 อย่างนี้ครับมาประกอบร่างเข้าด้วยกันครับ ให้กลายเป็น Jupitive Gundam ในสีของ G3 Gundam นะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่า 2 อย่างนี้ครับ ทั้ง Core Gundam 2 G3 เนี่ย แล้วก็ Jupiter Armor เนี่ย เป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้งานในอวกาศโดยเฉพาะเนอะเพราะงั้นผมมองว่า 2 สิ่งนี้แหละครับ จะสามารถรวมกันได้ให้กลายเป็น gundam ร่างที่ใช้สำหรับสู้ในอวกาศโดยเฉพาะนะครับ รวมถึงหน้ากล่องของ Core Gundam 2 G3 เนี่ย ก็เป็นชุดเกราะของ Jupitive ด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบร่างกันเลยดีกว่าครับผม Core Change Jupitive Go โอเคก่อนอื่นครับตัวของ Core Gundam 2 G3 นะครับเราก็เริ่มจากการ ถอดชิ้นส่วนออกก่อนเลยครับก็ส่วนแขนเนอะ ดึงออกแบบนี้ส่วน booster ข้างหลังนะครับ ก็งัดออกยกดาบขึ้น พับเท้าลงนะครับ แล้วก็แขนทั้งสองอันนี้ผมดึงออกเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวก็วางลงไปก่อนชึบ แบบนี้แล้วก็ถอดปืนออกโอเค เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ถัดไป Jupiter Armor นะครับ ก็ค่อยถอดชิ้นส่วนออกมาเลยครับ ซึ่งประเด็นอยู่ตรงนี้ ผมจะกังวลอย่างหนึ่งมาก เพราะว่า Jupiter Armor เนี่ยครับ เป็นชุดเกราะที่ของผมได้มาค่อนข้างหลวม โดยเฉพาะตรงส่วนเอวใช่ไหมล่ะครับ เพราะงั้นผมกลัวว่า วิดีโอนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้ติดชิ้นส่วนเอวกันนะครับ เนื่องจากผมไม่รู้เลยว่าบันไดเนี่ยแก้ไขปัญหาส่วนเอวหลุดง่ายหรือยังนะครับ ตอนออกคอใหม่มาเนอะเพราะว่าอย่างตอนที่เรารีวิวในส่วนของ Jupiter Gundam ตอนติด Core Gundam 2 ธรรมดาเนี่ยครับ ตอนนั้นก็คือเรามีปัญหากับเอวทั้งคลิปเลยนะครับ มันเป็นปัญหาที่ต้องบอกว่า เอวหลุดทั้งคลิปอะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวิดีโอนี้เราจะต้องแก้ปัญหาเอวแบบเดิมหรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าต้องแก้เนี่ยผมอาจจะเลือกไม่ใส่เอวนะครับ เพราะว่า มันยากเกินไปนะครับ โอเค เดี๋ยวถอดชิ้นส่วนออกก่อนนะครับ ทีละชิ้นทีละชิ้นส่วนของชุดเกราะนะครับ โอเค ก็สุดท้ายส่วนของปืนถอดออกแบบนี้เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ คอ hanger ครับ เราเก็บไปก่อนคอ defender ด้วย โอเค ทีนี้เรามาเริ่มประกอบชิ้นส่วนกันดีกว่าครับ เอาใกล้มือสุดก่อนตัวปืนนะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อย ทีนี้ก็ส่วนมือนะครับ ก็สามารถใส่เข้าไปได้เลย แบบนี้ทั้งสองฝั่ง ครับ ไม่เข้า โอเค เข้าเรียบร้อย ทีนี้ เริ่มจากส่วนขาก่อนครับ ก็ประกบเข้าไปด้วยกันเลย จากนี้นะครับประกบไม่เข้า โอเค เข้าเรียบร้อยทั้งสองข้าง นะครับ ซึ่งถ้าเกิดสังเกตดีๆนะครับ จะเห็นว่าสีต่างกันด้วยนะครับ คือสีของ G3 เนี่ยจะเข้มกว่าชุดเกราะสีขาว จูปิไทฟ์นะครับ เพราะงั้นนี่เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมผมถึงบอกว่าสีไม่เหมือนเดิมนะครับ ก็เกาะข้างหลัง ทีนี้ ถึงเวลาแห่งการตัดสินแล้วครับ เกาะเอวนะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็ปล่อยลง โอเค สรุปว่าไม่ได้ล็อกอะไรเลยสักอย่างนะครับ เพราะงั้นผมจะไม่เสียเวลากับมัน แต่เราจะไม่ใส่มันเลยนะครับ อันนี้ต้องขอโทษทุกคนด้วยที่ไม่ได้เห็นส่วนเอวติดเข้าไปนะครับ โอเค แล้วก็ แบบนี้ นั่นแปลว่าต่อให้เป็นชิ้นส่วนใหม่แล้วก็ตามนะครับ บันไดยังไม่สามารถแก้ปัญหาส่วนเอวหลุดง่ายได้นะครับ นี่น่าจะเป็น ปัญหาจริงจังมากของทางบันไดนะครับ อ๋อเดี๋ยวผิดข้าง นี่ใส่ ถูกแล้วนี่ โอเค ก็ฝั่งนี้ เมื่อกี้ผมเผลอกดเข้าไปอีกรอบหนึ่ง ก็ ใส่เข้าไป แบบนี้ แขนหลุด โอเค นี่ครับแล้วก็ใส่แขนกลับเรียบร้อย ก็ส่วน ไหล่โอ้ไหล่ไม่มีปัญหานะครับ เสียบค่อนข้างแน่นเลยทีเดียว ก็เอาหุ่นมายืนก่อน จากนั้นก็ ส่วนมือ ใส่ชึบแบบนี้ อีกฝั่งหนึ่ง เหมือนกันนะครับ ใส่ชึบ แบบนี้โอเค ก็ booster ติดเข้าไป พับขึ้นทั้งสองฝั่ง ก็ถืออาวุธ ตัว beam Gatling เนอะและสุดท้ายก็ใส่เข่าเข้าไปนะครับ ซึ่งโอเค เข้าเรียบร้อย เท่านี้ครับ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับ Core Gundam 2 ครับ ที่ติดตั้งเข้ากับ Jupiter Armor ให้กลายเป็น Jupiter Gundam ครับ ในเวอร์ชั่นของ G3 Color นะครับผม ซึ่ง โอเค อย่างแรกเลยครับ ผมชอบสีมากๆนะครับ สีของ Core Gundam 2 G3 Color เนี่ยครับ มันเข้ากับตัว Jupiter Armor มากๆ เลยกลายเป็นว่าหุ่น2คนนี้ครับ มันดูเข้ากันมากกว่าเดิมอีกครับ แล้วก็เนื่องจากสีของ Core Gundam 2 G3 ที่ค่อนข้างดูหม่นเนี่ย รวมถึงสีม่วงที่ตัดออกมาเนี่ยครับ มันรู้สึกเหมือนกับว่าหุ่นนี้คือหุ่นที่ใช้งานในอวกาศจริงๆนะครับ ซึ่งจากประสิทธิภาพที่ผมเดานะครับ เราไม่น่าต้องสงสัยเลยว่าหุ่นตัวนี้เนี่ยต้องเก่งแน่นอน เพราะว่า Jupiter Armor เนี่ยครับ เราถือว่าเป็นหนึ่งในเกราะที่แข็งแกร่งที่สุดของ Core Gundam แล้วนะ จะเห็นที่ฮิโรโตะใช้นะครับ ติดตั้ง funnel ติดตั้งอาวุธต่างๆ ไว้มากมายตามตัวนะครับ แล้วก็นะครับการติดตั้งของ Core Gundam 2 G3 เนี่ยที่ถูกสร้างขึ้นมาใช้ในอวกาศโดยเฉพาะเนี่ยครับ มันก็กลายเป็นว่าหุ่นตัวนี้ครับน่าจะเป็นหุ่นที่ถูกสร้างขึ้นมาแบบคู่กันเต็มที่นะครับ ผมก็คิดว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะโหดมากแน่นอนนะครับโอเคครับ แต่ว่าผมมองอย่างหนึ่งครับ ผมเป็นคนที่ไม่อยากให้ชิ้นส่วนเนี่ยมันไม่ได้ใช้นะครับ ซึ่งชิ้นส่วนที่เรายังไม่ได้ใช้เนี่ยคือนี่ครับ Core Defender นะครับ เราจะนำแบบนี้ครับ เราจะนำปีกตรงนี้ปืนเนี่ยมาติดตรงไหล่ตรงนี้ซึ่งจริงมันติดได้นะ ผมจะใช้ชิ้นส่วนทุกชิ้นส่วนนะครับของ Core Gundam 2เนี่ยประกอบเข้าด้วยกัน ให้กลายเป็นว่าเหมือนกับ ถ้าเกิดเป็นตัวนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกับร่างพิเศษนิดนึงนะครับที่ติดตั้งชิ้นส่วนครบเนอะแล้วก็เดี๋ยวถอด booster ออก แบบนี้ก็ ดึงหมัดออกนะครับ ซึ่งหมัดอันนี้เนี่ยก็คือสามารถใช้งานเป็น funnel ได้ด้วยนะครับ ต้องบอกนะครับว่า จูปิไทฟ์กันดั้มเนี่ยอาวุธครบเครื่องจริงๆ การโจมตีการป้องกันระยะไกลระยะไกลเนี่ยครบถ้วนหมด นะครับ ใส่แบบนี้ แต่เดี๋ยวทำไมตอนแรกใส่แน่นๆ ตอนนี้หลุดซะแล้ว โอเค เรียบร้อยนะครับ ซึ่งแขนก็ยกน้ำหนักได้ และสุดท้ายก็นำ Core Defender ครับมาติดไว้ แบบนี้ก็ปิดเข้าไปครับ เท่านี้ครับ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับ Jupitive Gundam นะครับ ในเวอร์ชั่นที่ติดตั้งอาวุธแบบครบทุกส่วนนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมไม่รู้เลยว่าจะเก่งขึ้นหรือไม่เก่งขึ้นนะครับ เพราะว่าคือสีอันนี้เนี่ยเป็น funnel จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเรียกไปใช้งานตอนไหนยังไงก็ได้ใช่แล้วอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับ รวมถึงตัวผมไม่รู้เลยว่าตัว Core Defender ตรงนี้เนี่ยกับ Booster อันเก่าของ Jupitive นะครับ อันไหนทำงานได้ดีกว่ากัน แต่ถ้าให้ผมเดานะครับ คือแต่ก่อนเนี่ยเวลา จูปิไทฟ์กันดั้มปล่อย funnel ออกมาใช่ไหมครับ เราจะเสีย booster ไป 1 อัน แต่พอเป็นตอนนี้ครับ เรามี booster อยู่ แล้วก็ในส่วนของ Core Defender นี้เนี่ย มันทำงานในฐานะตัวเสริม booster ด้วย ผมเลยมองว่าร่างนี้ครับ น่าจะเป็นร่างที่มาอุดข้อเสียของ จูปิไทฟ์กันดั้มเวลาปลด funnel ออกไปได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งจะเป็นร่างที่ความเร็วยังอยู่ครับ แล้วก็ยังสามารถใช้อาวุธได้ครบถ้วนเหมือนเดิมนะครับผมร่างนี้ก็น่าจะเป็นร่างสมบูรณ์นะครับ โอเคครับและนี่ครับก็คือการรีวิวประจำวันนี้เลยครับกับ Jupiter Gundam นะครับในเวอร์ชั่นของสี G-3 Color นะครับซึ่งข้อเสียเนี่ยเราพบกันอย่างหนึ่งเลยคือแขนตรงนี้ที่รับน้ำหนักไม่ได้ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างนะครับแล้วก็ส่วนเกราะเอวตรงนี้ครับที่ติดเข้าไปไม่ได้นะครับอันนี้นี่ผมน่าเสียดายจริงไม่งั้นเราน่าเห็นหุ่นที่สมบูรณ์แบบกว่านี้นะครับแต่ยังไงร่างนี้ครับผมคิดว่าเป็นร่างที่แข็งแกร่งมากๆแน่นอนนะครับถ้าเกิดเราได้เห็นในเรื่องเนอะน่าเสียดายที่เราอาจจะไม่ได้เห็นนะครับโอเคครับแล้วก็วันนี้ครับรีวิวประจำวันนี้เนี่ยมีเท่านี้เลยนะใครชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย